โอ้พี่มีเพลงใหม่ๆอะไรมั่งอะ
โหเยอะเลยน้องจะเอาเพลงอะไรล่ะ
เฮ้ยขอให้ขอนักแผ่นนี่พี่
จัดให้เดี๋ยวพี่ไลค์ให้น้องแต่คอมมันช้าน้องโหแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่แอบโหลดโปรแกรมมาก่อนรอสักครู่
เฮ้ย ครับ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  โหได้ยังพี่
นี่ได้แล้วแผ่นเพลงรวมเพลงฮิต
โอ้ยเจ๋งมากเลยพี่
จัดไป
สุดยอดเลยสุดยอดเลยพี่
มีอีกเยอะเลย
สุดยอดพี่
พี่มีหนังอะไรใหม่ๆให้ดูมั้งอ่ะ
โหหนังเยอะเลยเนี่ยพี่เพิ่งไลฟ์มาเด็ดเด็ดทั้งนั้น
เฮ้ยจริงเหรอ
แว่นก็มีเลแบนของก๊อฟทั้งนั้นกระเป๋า
ผมขอใส่หน่อยพี่
โอ้โห
กระเป๋าแบบนี้ที่อยากได้เลยอ่ะ
กระเป๋าทั้งของก๊อฟทั้งนั้น
ชอบจัง
พี่ยกให้เลย
สวยอ่ะโอเควันหลังเอาไปอีกนะพี่ ชอบอ่ะ
พี่เดี๋ยวหนังวันหลังเอาให้ผมอีกนะพี่นะ
จัดไปได้
เรื่องนี้เอาไปดูก่อนนะเดี๋ยวมาคืน
อุ๊ยตายแล้วพวกเธอทำอะไรเนี่ย รู้ไหมนี่มันสถานที่ของมหาลัยนะ เดี๋ยวฉันจะฟ้องอาจารย์แนนให้ดู
โอ้อะไรวะ
ทำไมเนี่ยทำอะไรแบบนี้เนี่ยเข้าใจไหม
เอ้า
เสียสถาบันมหาลัยหมด คอยดูนะฉันจะฟ้องพวกเธอพวกเธอทั้งหลายให้หักคะแนนเลย
อะไรวะ